ปมในใจอยู่อย่างไร้บัตรประชาชน ภาพล่าสุด แอน สิเรียม สวยอมตะในวัย ห้าสิบเอ็ด รูปโฉมยังเต่งตึง แอน สิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์ ที่ล่าสุดนั้นเธอมาเปิดใจในรายการ Woody Show ถึงปมในใจที่ติดค้างมานาน เรื่องบัตรประชาชนไม่เคยมีมาก่อน อันนี้ไม่เคยบอกใคร ไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังเท่าไหร่เรื่องนี้ คือตอนที่คุณแม่แต่งงานกับคุณพ่อ เขาก็จดทะเบียนกันถูกต้องนะคะ แล้วพอดีว่าทางนั้นเขาเขียนมาว่าไม่มีสัญชาติ เขียนว่าคุณพ่อสัญชาติอเมริกัน คุณแม่สัญชาติไทย แต่พอเขียนถึงลูกเขียนว่าไม่มีสัญชาติ ดังนั้นถ้าใครเห็นบัตรประชาชนแอน จะเห็นว่าจะเป็นตัวเลขนำหน้าขึ้นต้นด้วยเลขห้า ตั้งแต่เด็กไม่มีบัตรประชาชนเลย จนกระทั่งแอนเป็นดาราเล่นละครแล้วด้วยนะ จนได้ไปเจอกับคุณหญิงปณิสิน ท่านก็เอ็นดูแอน ท่านเลยช่วยพาไปเดินเรื่อง จนได้บัตรประชาชนมาค่ะ แอนเล่าต่อว่าจริงๆเรื่องปมในชีวิตแอนอะ คือแอนเป็นคนที่ positive thinking นะ มองในแง่บวก สำหรับชีวิตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงาน หลายๆคนก็จะพูดว่าเป็นผู้หญิงที่ผ่านสามีแต่งงานสองครั้งสามครั้งอะไรแบบนี้ เรื่องข่าวเยอะแยะมากมาย เรื่องลูก เป็นข่าวในเชิงลบทั้งหมด ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นความทรงจำที่ดีสำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่แอนก็มองว่าคนเราบางทีจังหวะชีวิต หรือแม้แต่การตัดสินใจมันก็มีความผิดพลาดกันเกิดขึ้น แอนก็จะให้อภัยตัวเองตลอดเวลา แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ แต่มันก็เป็นความทรงจำที่ไม่ดีเท่าไหร่ ในเรื่องของความรักตรงนั้น